มาพบกันเพื่อ เหมือนดวงแก้วลองลอย ฟ้า เปลี่ยนแปรผันคืนวัน ที่ผ่านมา แล้วฝันลา ยังรักกัน มวลมิตรเอ่ยที่ สมัครสมาน เคยร่วมงานฝันฝ่า กัน พลันพร้อมมิตรชิดเชยด้วยผูกพัน สายสัมพันธ์เพิ่มพูน อบอุ่นใจ โชคมนุษย์ ผจญชะตาชีวิต พรหมลิขิต ชีวิต ดังจิตหมายจากวันนี้ เพื่อมีวันหน้าใหม่ ร้อนผ่อนคลายปราดทุกข์ ทั่วทุกคน ไกลแสนไกลใจจำคำวันนี้ เป็นสักขีสัญญา อย่าจางหาย มายิ้มรับวันลาให้สุขใจ ไกลแสนไกล ใจอยู่เคียงข้างคุณ ก็ได้มาพบก็คิดถึงทุกคนอยู่แล้วคือตั้งใจมาแล้ว10 กว่าวันแล้วนะ โชคมนุษย์ ผจญชะตาชีวิต พรหมลิขิต ชีวิต ดังจิตหมายจากวันนี้ เพื่อมีวันหน้าใหม่ ร้อนผ่อนคลายปราดทุกข์ ทั่วทุกคน ไกลแสนไกลใจจำคำวันนี้ เป็นสักขีสัญญา อย่าจางหาย มายิ้มรับวันลา ให้สุขใจ ไกลแสนไกล ใจอยู่ เคียงข้างคุณ
เดี๋ยวนะคะแม่อย่าเพิ่งไป ปกติเราถ่ายรูปกอดแม่กันบ่อยแล้วเราถ่ายรูปกอดพ่อมั่งนะขอบคุณพ่อมากนะคะ
ก็สุดท้ายก็จะขอ อวยพรให้ผู้ที่ มีทรัพย์สมบัติที่ดี ตามคำในหลวงบอกว่าสุขภาพดีคือทรัพย์สมบัติประจำกายนะครับ <coughs> ที่ว่าสมบัติที่ดีคือสุขภาพที่ดีนั่นเอง นะแล้วก็เมื่อสุขภาพดีๆก็ขอให้ทุกคนใช้สุขภาพที่ดีนั้น ประกอบอาชีพที่ร่ำรวยขึ้นทำอะไรคิดอะไรสมความปรารถนาก็ขออวยพรให้แค่นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ เรากอดแม่หน่อยแม่เดี๋ยวไม่มีลูกแล้วนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ